สวัสดี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ประกาศพระพุทธศาสนา อันดับแรก ที่พระองค์ทรมานกาย เรียกว่าทุกขกิริยา ในเวลาไม่น้อย6 ปี 6 ปีนั้น พระองค์ เสวยพระกยาหารเล็กน้อย จนกระทั่งในที่สุด พระองค์ก็ไม่เสวยเลย ร่างกายก็ซูบซีดลง จนกระทั่งแทบจะเอาชีวิตไม่รอด จนกระทั่งต่อมานั้นพระองค์ก็มาพิจารณาเห็นว่าการที่จะไปทรมานตัวเอง โดยที่ทำทุกขกิริยาเช่นนี้ ไม่มีผล ที่จะทำให้เกิดความสำเร็จได้ อุปมาสี่ข้อ ได้เกิดขึ้นแก่พระองค์ ว่า ไม้ที่แช่น้ำมัน มาสีไม่ขึ้นมาสีไฟไม่ขึ้น แล้วก็ไม้เปียกมันก็สีไฟไม่ขึ้น เพราะว่ามันอยู่ตกอยู่ที่น้ำ เมื่อไม้นั้น ขึ้นมาแล้วอยู่บนบก สามารถที่จะสีไฟให้เกิดขึ้นได้ ตลอดจนกระทั่ง มีพิณสามสาย มาอุปมาให้พระองค์ว่า เมื่อพิณดีดไปสายหนึ่งตึงไป ก็ขาด อีกสายหนึ่งหย่อนไปก็ไม่มีเสียง อีกสายหนึ่ง ไม่ตึงไม่หย่อนพอดีพอดีก็เสียงไพเราะ พระองค์ก็พิจารณาได้ว่าอ๋อ หนทางกลางนี้เองที่จะเป็นหนทางให้ สำเร็จ เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นได้ เมื่อพระองค์เข้าใจเช่นนั้นแล้วพระองค์จึงเริ่มมานั่งสมาธิ ในการนั่งสมาธิของพระองค์นั้นอยู่ใต้ต้นโพธิอัสสพฤกษ์หรือเรียกว่าพุทธคยาในปัจจุบัน เมื่อพระองค์นั่งสมาธิอันดับแรก พระองค์ได้ชำนะมารและเสนามาร เมื่อพระอาทิตย์ยังไม่อัสดงคต เมื่อประถมยามพระองค์ก็ได้สำเร็จปุเพนิวาสานุสติญาณ เมื่อมัชฌิมยามพระองค์ก็ได้สำเร็จ จตูปาตญาณ ปุเพนิวาสานุสติญาณนั้นคือการระลึกชาติหนหลังได้ว่า ตั้งแต่อดีตเกิดมาเป็นอะไรใครที่เกิดมาเป็นอะไรว่าได้ไปเสวยพระชาติเป็นอะไรบ้าง อย่างนี้ ส่วนจตูปาตญาณที่พระองค์ตรัสรู้ในเวลาเที่ยงคืนนั้น พระองค์ได้พิจารณาเห็นแล้วมีความรู้แจ้งว่า คนที่ตายไปแล้วเนี่ย ไปที่ไหนคนที่เกิดมาแล้วนี่เกิดมาจากไหน นี่เรียกว่าจตูปาตญาณ ในเมื่อเวลาค่อนจะแจ้งพระองค์ได้สำเร็จอาสวัคยญาณ คือญาณเป็นที่สิ้นไปแห่งกิเลส อาสวัคยญาณนั้นคือวิปัสสนาญาณ สามารถที่จะกำจัดกิเลสได้ เมื่อพระองค์ปฏิบัติกำจัดกิเลสได้สำเร็จแล้ว ก็ได้ตรัสรู้เป็นพระนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลก เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ไม่ได้ทรงหวงธรรมไว้แต่เฉพาะพระองค์เท่านั้น ทรงจำแนกแจกจ่ายธรรมะของพระองค์ ไปยังปวงชนทั้งหลาย ไม่เลือกว่าคนนั้นจะเป็นคนยากจนหรือว่าคนมั่งมี หรือจะเป็นเศรษฐี ราชามหากษัตริย์หรือจะเป็นยาจกวณิพก เมื่อพระองค์พิจารณาเห็นว่า มีนิสัยมีวาสนาแล้วพระองค์จะเสด็จไปโปรดให้เขาเหล่านั้น ได้บรรลุมรรคผลธรรมพิเศษตามฐานานุรูป เมื่อพระองค์ปฏิบัติภารกิจเช่นนี้ ก็ปรากฏขึ้นซึ่งพุทธบริษัทสี่ คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ในระยะที่พระองค์ได้เผยแพร่พระพุทธศาสนานั้น เป็นระยะเวลา 45 ปี ใน 45 ปีนั้นพระองค์ได้ สามารถที่จะแสดงธรรมโปรดแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย แม้ว่า จะคนจะเป็นพระราชามหากษัตริย์หรือเศรษฐีข้าบดี ยาจกวณิพก ภิกษุสามเณรหรือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ก็เจริญขึ้นมาตามลำดับอายุของพระองค์ได้80 พรรษาก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน สาวกทั้งหลายที่ได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ก็ได้ช่วยกันจำคำสั่งสอนสั่งสอนสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ ศาสนาพุทธ ได้ล่วงเลยมาถึง 2,556 ปีเข้านี่แล้ว ยังเป็นธรรมะที่มีความแจ่มใส ยังสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง ท่านจะปฏิบัติศีลศีลก็มีหนทางให้ปฏิบัติ ท่านจะปฏิบัติสมาธิสมาธิก็มีหนทางให้ปฏิบัติ ท่านจะ ปฏิบัติปัญญาวิปัสสนาก็มีหนทางให้ท่านทั้งหลายปฏิบัติ ยังไม่ได้มีอะไรบกพร่อง อยู่ที่ว่า พวกเราพุทธบริษัท จะเป็นพุทธบริษัทที่แท้จริงไหม หรือว่าเป็นพุทธบริษัทแต่ชื่อ ก็อยู่ที่ตัวของแต่ละบุคคล เพราะว่าพระพุทธศาสนานั้นไม่ได้มีการบังคับ ว่าแกจะต้องมาปฏิบัตินะไม่ปฏิบัติไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้น พระพุทธศาสนานั้นเปิดให้บุคคล ตามศรัทธามีศรัทธาทำได้แค่ไหนก็ทำให้แก่ตน คนเราที่เกิดมานี้ ก็มีนิสัยมีวาสนาแตกต่างกัน บางคนก็ได้ปฏิบัติธรรมชั้นต่ำ บางคนก็ได้ปฏิบัติธรรมชั้นกลาง บางคนก็ได้ปฏิบัติธรรมชั้นสูง อย่างนี้ที่พระองค์ทรงแสดงไว้ว่า อาทิกริยานังงามในเบื้องต้นคือศีล มัชเชกริยานังงามในท่ามกลางคือสมาธิ ปริโยสานกริยานังงามในที่สุดคือปัญญา คือคนเรานี่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถึงแม้ว่าจะมีร่างกายงดงามสดสวยมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีทรัพย์สินสมบัติมาก เท่าไรก็ตาม ถ้าไม่มีศีลสมาธิปัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งในตัวแล้ว พระองค์ได้ตรัสว่าเป็นโมฆะบุรุษ หรือเรียกว่าคนที่ว่างเปล่าไม่ได้อะไร แต่บุคคลนั้นน่ะแม้จะเป็นยาจกวณิพก แม้ว่าจะเป็นคนยากคนจนแต่เขาได้มีศีลมีสมาธิมีปัญญา พระองค์ก็ตรัสชมเชยว่าบุคคลผู้นั้นต่างหากที่เป็นผู้ที่มีคุณค่า มีคุณค่าแห่งชีวิต เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ยังเป็นของดียังเป็นของวิเศษนับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลกเพราะเหตุใด ก็เพราะเหตุที่ว่า สามารถที่จะชี้ช่องทางให้พวกเราทั้งหลายได้รู้ว่าอ๋อนี่คือทางไปนรกอ๋อนี่คือทางไปสวรรค์ อ๋อนี่คือธรรมะเป็นเครื่องกล่อมเกลาจิตใจ ให้เกิดความใสสะอาด ด้วยการที่พวกเราได้มาปฏิบัติรับรสพระธรรม เพราะว่าพระธรรมนั้นเมื่อเราปฏิบัติแล้วนำสุขมาให้ ธัมโมหเวรักขติธรรมจารี เมื่อปฏิบัติธรรมพระธรรมย่อมรักษาบุคคลผู้นั้นไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ท่านทั้งหลาย พระองค์ได้เปรียบในการปฏิบัติธรรมเหมือนกันก็ปลูกต้นผลไม้ เราท่านทั้งหลายการปลูกต้นผลไม้นั้นในเบื้องต้นมันไม่ได้ปลูกแล้วออกทีเดียวในวันนั้น แต่มันต้องได้ระยะต้องได้เวลา เราจะต้องใส่ปุ๋ยเราจะต้องรดน้ำในเวลาปีหนึ่งยังไม่มีปีสองยังไม่มีปีสาม ก็เริ่มมีปีสี่ต่อไปมันก็ออกผลออกดอกให้ ในอันดับแรกเรารักษาต้นไม้ในอันดับต่อไปเมื่อต้นไม้นั้น ผลไม้ก็จะเอามาขายเลี้ยงชีพแล้วก็ทำบุคคลให้ร่ำให้รวย มีเงินมีทองมีข้าวมีของ เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันกับการปฏิบัติพระธรรม ในอันดับแรกเราก็ปฏิบัติมีความเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนต้องใช้วิริยะความภาคความเพียร แต่ว่าในที่สุดธรรมะเหล่านั้นก็กลับมารักษาท่านทั้งหลาย ไม่ให้ไปตกนรกไม่ให้ไปหมกไหมในอเวจี ไม่ต้องไปทุกข์ไม่ต้องไปยากไม่ต้องไปลำบากในปรภพเบื้องหน้า ในที่สุดท้ายที่พระองค์ ได้ทรงแสดงธรรมให้แก่พวกเราทั้งหลายก็คือ อัปปมาเดนะสัมปาเดถะท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดสวัสดี
สาธุ